มาคุยกันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้นะอลิส วรารินร้องบอกคนที่กำลังลงนอนให้หันกลับมาคุยกับเธอก่อน หลังจากที่เธอพาสิงหาไปทำแผลที่ห้องพยาบาลแล้ว เธอก็ไม่ได้เจออลิชาอีก วรารินพยายามตามหาหล่อนทั่วมหาวิทยาลัย แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่เห็นแม้เงา เธอพยายามโทรหาอลิชาหลายสิบสาย แต่ก็ไม่มีสัญญาณตอบรับ จนหมดปัญญาจึงได้กลับมารออยู่ที่หอ เวลาผ่านไปจนร่วมเที่ยงคืน อลิชาจึงกลับเข้ามาด้วยอาการมึนเมา ทำไมต้องไปกินเหล้ามาด้วย วรารินถาม เธอรั้งตัวของคนเมาให้ลุกขึ้นมานั่งคุยกับเธอ ในเมื่อวันนี้มีเรื่องสำคัญอีกมากที่เธอต้องเคลียร์กับหล่อนให้รู้เรื่อง เรื่องของเราไม่ต้องมายุ่ง แล้วที่เรื่องของเราล่ะ ทำไมต้องเข้ามายุ่งด้วย ก็ไอ้หมอนั่นมันชั่วไงมันไปนอนเอากับผู้หญิงไม่เลือกหน้าขนาดนั้น เธอยังจะหลงเชื่อมันอยู่อีกเหรอ ลืมหูลืมตาบ้างนะออม อลิชาหันไปตามแรงตบ หล่อนมองใบหน้าเพื่อนสนิทอย่างอึ้งๆ คิดไม่ถึงว่าวรารินจะไม่เชื่อคำพูดของหล่อน ซ้ำยังคิดว่าหล่อนใส่ร้ายคนรักของเธออีก เธอคิดว่าเราโง่เหรออลิส เธอนั่นแหละที่มีอคติกับพี่เขาไปเอง แต่มันกำลังหลอกเธออยู่นะออม ใครๆเขาก็รู้ทั้งนั้นน่ะ ถึงงั้นก็เถอะแต่ยังไงมันก็เป็นเรื่องของเราไง คนที่คิดแต่จะใช้กำลังทำร้ายคนอื่นอย่างเธอน่ะ ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใครหรอกนะอลิส แต่ว่ามัน อลิชาลุกขึ้นตรงเข้าไปหาวราริน หล่อนตั้งใจจะเข้าไปอธิบายและขอให้เธอใจเย็นๆ แต่วรารินก็ไม่ฟังอะไรอีก หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ อย่ามาแตะตัวเรา ออม แต่เราเป็นห่วงเธอนะ เราหวังดีกับเธอนะ เธอก็รู้ว่าไอ้หมอนั่นมันหลอกผู้หญิงไปทั่วทำไมเธอไม่เชื่อเราล่ะ เพราะมันเป็นเรื่องของเราไง เราจะโดนหลอกหรือเป็นควาย มันก็เป็นเรื่องของเรา เธอจะมายุ่งวุ่นวายทำไม ถ้ามาอยู่ด้วยแล้วทำตัวน่ารำคาญ คอยสร้างปัญหาให้เราขนาดเนี้ย ก็ย้ายออกไปเลยไป ไม่พูดเปล่า แต่วรารินเขวี้ยงหมอนของอลิชาใส่หน้าหล่อนเต็มแรง เธอตรงไปยังตู้เสื้อผ้า และพยายามรื้อเสื้อผ้าของอลิชาออกมา ซึ่งอลิชาก็ปรี่เข้าไปกอดตัวของวรารินไว้จากข้างหลัง ทั้งคู่ฉุดกระชากกันอยู่นาน เมื่อวรารินเองก็กำลังโมโหจนถึงขีดสุด เธอไม่พอใจที่อลิชาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเธอ และยังทำร้ายคนรักของเธอด้วย ด้านอลิชาเองก็มึนเมาจนไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีเท่าที่ควร ไม่นะออม เราจะอยู่กับเธอ อย่าทำอย่างนี้เลยนะ อลิชาร้องห้าม หล่อนแย่งเสื้อตัวหนึ่งที่วรารินรื้อออกมาและโยนกลับไปไว้ในตู้เสื้อผ้าตามเดิม ก่อนจะออกแรงรั้งเพื่อนสนิทของตนและทุ่มลงไปบนเตียงก่อนจะตามขึ้นไปคร่อมตัวของวรารินเอาไว้ อลิชาใช้เรี่ยวแรงที่มีตรึงวรารินไว้กับเตียงจนเธอไม่สามารถลุกขึ้นมาอาละวาดได้อีก เมื่อนั้นทุกอย่างจึงเริ่มสงบลง ปล่อยนะอลิสเธอจะทำบ้าอะไรของเธอ ไม่ อลิชาปฏิเสธทั้งที่ยังคงหอบที พิษของแอลกอฮอล์ทำให้ใบหน้าของหล่อนแดงก่ำและทำให้สติสัมปชัญญะของหล่อนเหลือน้อยลงเต็มที ปล่อยเรานะอลิสเธอกำลังทำให้เราเกลียดเธอนะ เราขอโทษแต่เราปล่อยเธอไปไม่ได้ เราอยากอยู่กับเธอนะออม เราขอโทษที่เราก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเธอเราแค่ไม่อยากให้เธอเสียใจ เราขอโทษ อลิชาพูดยาวเหยียด หล่อนมองใบหน้าของวรารินด้วยดวงตาที่แดงก่ำ ก่อนที่น้ำตาจะไหลออกมาอาบสองแก้ม ความน้อยใจในตัวเพื่อนสนิททวีคูณขึ้นจนทำให้อลิชาไม่สามารถซ่อนความอ่อนแอไว้ได้อีกต่อไป หล่อนซบหน้าลงกับไหล่ข้างหนึ่งของวรารินและร้องไห้ออกมาอย่างไม่นึกอาย หมดแล้วศักดิ์ศรีของหญิงสาวคนหนึ่ง ความเข้มแข็งที่อลิชาใช้มันเป็นกำแพงตลอดระยะเวลาหลายเดือนมานี้พังทลายจนหมดสิ้น เราเป็นห่วงเธอ เราจะอยู่ได้ยังไงถ้าต้องเห็นเธอเสียใจจากไอ้หมอนั่น เราอยู่ไม่ได้หรอกนะออม อลิชาอธิบายเสียงเครือจนแทบฟังไม่ได้ศัพท์ แต่ถึงอย่างนั้นวรารินก็ยังได้ยินมันอย่างชัดเจน เธอรู้สึกใจเย็นลงมาบ้างแต่ความโกรธในตัวของเพื่อนสนิทนั้นยังคงเหลืออยู่ เรารู้ว่าเธอเป็นห่วงเราแต่สิ่งที่เธอทำมันก็ไม่ถูกต้อง เธอทำร้ายพี่สิงหาจนหัวแตกขนาดนั้น แล้วเธอยังจะขอให้เราเข้าใจเธออีกเหรออลิส ทำไมเธอต้องปกป้องหมอนั้นด้วย เราทำไปก็เพราะว่าเรามีเหตุผล เธอเชื่อมันมากกว่าเราเหรอ อลิชาถามเสียงสั่น เพราะเขาเป็นคนรักของเราไง เธอไม่เคยรักใครเธอคงไม่เข้าใจหรอกอลิส เธอไง เรารักเธอไง เรารักเธอมาตลอดไม่รู้หรือไง อลิชายันตัวเองขึ้น หล่อนยังคงค่อมร่างของวรารินเอาไว้ และมองลึกลงไปในดวงตาคู่สวยของเธอ เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่หล่อนพูดเมื่อครู่นั้น หล่อนพูดมันออกมาจากใจจริงๆ โดยที่อลิชาไม่ทันได้รู้เลยว่า การกระทำนั้นของหล่อนกำลังทำให้คนที่อยู่ใต้ร่างใจเต้นไม่เป็นสัม เธอว่ายังไงนะ เรารักเธอ เราอยากปกป้องเธอ เข้าใจไหมออม อลิชายืนยันคำพูดของตัวเอง ด้วยการกดจูบลงบนริมฝีปากสวยของวราริน โดยที่ไม่เปิดโอกาสให้เธอได้ตั้งตัวอีก หล่อนกดจูบซ้ำๆ จนคนที่ถูกกระทำต้องส่งเสียงประท้วงในลำคอ เมื่อรู้สึกขาดอากาศหายใจ วรารินหอบที เมื่ออลิชาปล่อยริมฝีปากของเธอให้เป็นอิสระ แต่ก็แค่ครู่เดียวเท่านั้น เมื่ออลิชากดจูบซ้ำลงมาอีกรอบ คราวนี้วรารินไม่ได้ขัดขืน เธอไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่า เหตุใดตนจึงรู้สึกดีกับสัมผัสที่อลิชามอบให้ อันที่จริงครั้งหนึ่ง วรารินเคยคิดว่าเธอมีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นกับอลิชา แต่เธอก็พยายามมองข้ามมันไป และให้เหตุผลกับตัวเองว่า มันคงเป็นเพียงความใกล้ชิดและความผูกพันเท่านั้น จนเมื่อสิงหาผ่านเข้ามาในชีวิต วรารินจึงลองให้โอกาสเขา เธอหวังว่าสิงหาจะทำให้ความรู้สึกบางอย่างที่เธอเคยรู้สึกต่ออลิชาหายไป และก็เหมือนจะได้ผล เมื่อวรารินคิดว่าความรู้สึกเหล่านั้นมันเริ่มลดลง จนเมื่ออลิชาสารภาพรักกับเธอเมื่อครู่ วรารินจึงได้รู้ว่าที่เธอพยายามมานั้น มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เมื่อในตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองถูกฉุดลงไปในความรู้สึกนั้นอีกครั้ง เสียงหวานหลุดออกมาจากปากของวราริน เมื่ออลิชาปล่อยริมฝีปากของเธอให้เป็นอิสระ หล่อนเคลื่อนใบหน้าของตัวเองให้ต่ำลง และพรมจูบไปทั่ว เหมือนเด็กที่กำลังสนุกสนานกับของเล่นชิ้นโปรด และมันก็ทำให้วรารินรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะขาดใจ สมองของเธอขาวโพลนไปหมด จนแทบจะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ที่กำลังเตลิดของตัวเองได้ พอเธออลิส อย่าทำแบบนี้เลยนะ วรารินร้องปราม สติที่เหลือเพียงน้อยนิดของเธอ บอกให้อลิชาควรหยุดการกระทำนี้ เราไม่ดีตรงไหนหรอ ทั้งที่เราก็รักเธอมากขนาดนี้ เราดูแลเธอดีขนาดนี้ เธอเลือกเราไม่ได้หรอ ให้โอกาสเราไม่ได้หรอออม อลิชาพูดเสียงแผ่ว ประโยคตัดพ้อของหล่อนทำให้ใจของวรารินอ่อนยวบยาบ เธอไม่ได้ตอบคำถามของเพื่อนสนิท แต่กลับยกมือขึ้นโอบรอบคอของหล่อนไว้แทน ทำยังไงได้ เมื่ออลิชาเป็นคนจุดไฟปรารถนาขึ้นมาเอง ด้านอลิชาเมื่อเห็นว่าวรารินไม่ได้ขัดขืน แม้เธอไม่ได้เอ่ยปากอนุญาต แต่ความต้องการของอลิชาที่มีต่อเธอนั้น ก็ปะทุขึ้นมาเสียจนไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไปแล้ว หล่อนกดจูบซ้ำที่ริมฝีปากอวบอิ่มอีกครั้ง กลิ่นแอลกอฮอล์จางๆที่อลิชาดื่มมันเข้าไป ถูกผสมกลมกลืนไปกับกลิ่นกายหอมหวานของคนที่อยู่ใต้ร่าง ความเร่าร้อนที่เกิดขึ้นทำให้วรารินเริ่มที่จะต้านทานไม่ไหว นั่นคงเป็นเพราะแรงปรารถนาที่พุ่งทะยานขึ้น และหล่อนไม่คิดจะระงับอารมณ์นั้นแม้แต่น้อย บทรักเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครคาดคิด อลิชาไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งตนจะล่วงเกินเพื่อนสนิทของตัวเองเช่นนี้ แต่ทุกอย่างก็เกิดขึ้นแล้ว และหล่อนไม่รู้ตัวเลยว่าความผิดพลาดของหล่อนในคืนนี้ จะกลายเป็นจุดพลิกผันของความสัมพันธ์ระหว่างเธอทั้งคู่ และยากที่จะแก้ไข เช้าวันต่อมา อลิชาลืมตาตื่นขึ้น พร้อมกับความสุขที่เอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ หล่อนพลิกตัวหวังเพียงจะกอดหญิงสาวที่หล่อนกอดมาตลอดทั้งคืน แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า วรารินไม่ได้นอนอยู่กับหล่อนแล้ว อลิชาลุกขึ้น หล่อนสวมเสื้อผ้าเพียงลวกๆ และตรงเข้าไปในครัว หล่อนภาวนาขอให้วรารินอยู่ที่นั่น หล่อนอยากพูดคุยและปรับความเข้าใจกับวราริน หล่อนอยากบอกเธอว่ารัก และอยากดูแลเธอมากแค่ไหน แต่อลิชาก็ต้องผิดหวัง เมื่อไม่มีแม้เงาของวราริน มีเพียงจดหมายฉบับหนึ่ง ที่วรารินวางทิ้งไว้บนโต๊ะทานข้าว ฉันคงไม่สามารถอยู่เจอหน้าเธอได้อีก ช่วยย้ายออกไปจากห้องของฉัน ความเป็นเพื่อนของเรามันจบลงไปแล้ว เรื่องเมื่อคืน ฉันจะคิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น โทษทีที่ไม่ได้อยู่บอกเธอด้วยตัวเอง พอดีพี่สิงหารอฉันอยู่ ทุกอย่างชัดเจน แม้วรารินจะเขียนอธิบายไว้เพียงไม่กี่บรรทัด อลิชาล้มทั้งยืน หล่อนทรุดลงและนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น ความเสียใจถาโถมจนหล่อนไม่สามารถยืนอยู่ได้อีก ทุกอย่างเฉลยแล้วว่า ทุกสิ่งที่หล่อนทำ ทุกคำที่หล่อนพูด ไม่เคยส่งไปถึงหัวใจของวราริน เธอไม่ได้เลือกหล่อน ไม่เลือก และคงไม่มีวันเลือก หลังจากวันนั้น อลิชาก็ย้ายออกจากห้องของวราริน หล่อนกลับไปอยู่ที่บ้าน ครอบครัวของหล่อนทราบเรื่องนี้ดี โดยเฉพาะอัญชิสา ที่รับฟังทุกเรื่องราวของน้องสาว และเป็นคนเอ่ยปากคุยกับบิดา เพื่อขอให้อลิชาไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ ตามที่เจ้าตัวต้องการ และนับจากวันนั้น อลิชาก็ไม่ได้เจอวรารินอีก ด้านวรารินเองก็ไม่ได้มีความสุขนัก เธอนอนร้องไห้ทั้งคืน เมื่อกลับมา และพบว่ามีเพียงห้องนอนที่ว่างเปล่า อลิชาย้ายออกไปจากห้องของเธอจริงๆ หล่อนไม่ได้ตามไปง้อเธอเหมือนกับทุกครั้งที่อลิชาชอบทำ ในตอนแรก วรารินพยายามบอกตัวเองว่าเธอโกรธที่อลิชาล่วงเกินเธอ แต่เมื่อเวลาผ่านไปและเธอใจเย็นลงแล้ว เมื่อนั้นเธอจึงได้รู้ว่า เธอเองก็รู้สึกไม่ต่างจากหล่อน เธอมีความสุขกับทุกสัมผัสที่อลิชามอบให้ เธอใจเต้นแรงทุกครั้งที่ได้นึกย้อนไปถึงประโยคบอกรักที่อลิชาเอ่ยมันออกมา แต่แม้จะรู้สึกเช่นนั้น มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอีก เมื่อเธอทราบข่าวว่าอลิชาย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้ว ทุกอย่างดำเนินไปโดยที่ปัญหาไม่เคยถูกพูดถึง ไม่มีใครพยายามที่จะกลับมาแก้ไข ทั้งสองคนต่างคิดกันไปคนละอย่าง อลิชาเสียใจที่เพื่อนสนิทไม่เคยมองเห็นความดีที่ตนพยายามทำ และไม่เคยตอบรับความรู้สึกของหล่อน ซ้ำยังคิดเสียว่าเรื่องระหว่างเธอทั้งสองคนในคืนนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น วรารินทำเหมือนกับว่าความรักของหล่อนไม่มีคุณค่า ส่วนวรารินก็รู้สึกผิด ที่ตนไม่เคยสังเกตเห็นความรัก ความหวังดีที่อลิชามอบให้ เธอปล่อยให้หล่อนต้องโดดเดี่ยวอ้างว้าง ทั้งที่หล่อนคิดถึงและทำเพื่อเธออยู่ตลอดเวลา เธอเป็นคนโง่ที่ไม่เคยมองเห็นสิ่งที่มีคุณค่า โง่ที่ไม่รู้แม้กระทั่งความรู้สึกจริงๆของตัวเอง มือบางสั่นระริก เช่นเดียวกับไหล่เล็กที่สั่นเทา อลิชาไม่มองใบหน้าของคนที่เมินเฉยใส่หล่อนมาตลอด2 วันนี้ แต่กลับก้มหน้าลงและร้องไห้ออกมาอย่างไม่นึกอาย ทั้งที่ไม่เคยต้องการให้เหตุการณ์ลงเอยเช่นนี้ แต่วินาทีสุดท้ายก่อนที่หล่อนจะต้องสูญเสียวรารินไปอีกครั้ง ก็ขอให้หล่อนได้ทำในสิ่งที่หล่อนอยากทำสักครั้ง ฉันไม่ได้ความจำเสื่อม ฉันกลับมาที่นี่ และพยายามตามหาคุณ ฉันอยากดูแลคุณเหมือนเดิม แต่ฉันมันขี้ขลาดเอง ฉันคิดว่าคุณคงจะโกรธและเกลียดฉัน มันไม่มีทางไหนเลยที่จะทำให้ฉันมีโอกาสได้ดูแลคุณอีก โดยที่คุณไม่ต้องรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่ฉันเคยทำ ฉันขอโทษนะคะ แต่ฉันเลิกรักคุณไม่ได้จริงๆ อลิชาพูดทั้งน้ำตา หล่อนยังคงจับมือของวรารินไว้ไม่ยอมปล่อย ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาสบตากับวรารินตรงๆ ฉันรู้ว่าสิงหากำลังรอคุณอยู่ ฉันรู้ทุกเรื่องที่นายนั่นกำลังทำ ฉันสามารถกำจัดเขาไปให้พ้นทางได้ แต่ถ้าคุณเลือกเขาเหมือนกับที่คุณเคยเลือก ฉันก็จะหลีกทางให้ วรารินเงียบไปเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากอดีตเพื่อนสนิท เธอตกใจที่รู้ว่าหล่อนไม่ได้ความจำเสื่อม และโกรธนิดหน่อยที่หล่อนโกหกเธอ แต่แลกกับการที่ทำให้เธอได้รับรู้ว่าอลิชายังคงพยายามอยู่เสมอ เพื่อที่จะได้ดูแลและอยู่เคียงข้างเธอ เท่านี้ก็เพียงพอที่จะทำให้วรารินมองข้ามความผิดนั้นไปได้ และให้อภัยหล่อน อีกอย่าง คือเมื่อวรารินได้รู้ความจริงเช่นนี้แล้ว เธอกลับรู้สึกดีใจมากกว่า ที่สุดท้ายแล้ว อลิชาไม่ได้หลงลืมเธอไปจากความทรงจำจริงๆ หล่อนยังคงเป็นอลิชาคนเดิม และหล่อนก็ยังคงรักเธอเหมือนเดิม ออม คุณช่วยเลือก พอเถอะค่ะคุณอลิส คำพูดของอลิชาถูกหยุดไว้เพียงแค่นั้น เมื่อวรารินตัดบทเสียก่อน เธอบิดข้อมือของตัวเองให้หลุดจากการเกาะกุมของอลิชา ซึ่งการกระทำนั้นก็ทำให้อลิชาใจเสีย คุณโกหกฉัน วรารินพูดเสียงสั่น ฉันขอโทษค่ะ แต่มันไม่มีวิธีไหนแล้วจริงๆ ฉันแค่อยากจะดูแลคุณ ฉันอยากจะทำสิ่งดีๆให้คุณเหมือนเมื่อก่อน แต่ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ คุณก็คงไม่ให้โอกาสฉัน คุณคงเลือกที่จะเดินหนีเพื่อนที่ทำร้ายคุณอย่างฉัน ออม หลังจากนี้คุณจะไล่ฉันออกไปจากชีวิตอีกครั้งก็ได้ แต่คุณอย่าไปกับไอ้หมอนั่นเลยนะ ฉันไม่อยากให้เขาทำร้ายคุณอีก อลิชาอ้อนวอนทั้งน้ำตา ซึ่งวรารินก็ไม่ได้ตอบอะไรไป เธอคิดตามในสิ่งที่อลิชาพูด มันก็จริงอย่างที่หล่อนว่า หากจู่ๆอลิชากลับเข้ามา และขอกลับไปเป็นเพื่อนสนิทกับเธออีกครั้ง เธอก็คงจะเดินหนีอลิชาไปอย่างที่หล่อนว่าจริงๆนั่นแหละ หยุดร้องไห้เถอะค่ะคุณอลิส วรารินเอ่ยเสียงนุ่ม เธอยกมือขึ้นประคองใบหน้าสวยของอลิชาไว้ และใช้ปลายนิ้วเช็ดน้ำตาให้หล่อนเบาๆ ฉันเข้าใจในสิ่งที่คุณทำดีค่ะ และจริงๆฉันก็ดีใจที่เราได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันแบบนี้อีกครั้ง แต่เรื่องนี้มันคงไม่ง่ายขนาดนั้น คุณก็รู้นี่คะว่าพี่สิงหาเป็นคนยังไง ที่ฉันถอยห่างจากคุณช่วง 2-3 วันมานี้ เพราะฉันไม่อยากให้เขามาวุ่นวายกับคุณ ฉันเองก็เป็นห่วงคุณนะคะ วรารินพรั่งพรูทุกอย่างออกมา เธอหยุดมือที่กำลังเช็ดน้ำตาให้อลิชา และเลื่อนลงมากุมมือของอลิชาไว้แทน แปลว่าที่คุณห่างเหินจากฉันไป เพราะคุณแค่เป็นห่วงฉันงั้นเหรอคะ ค่ะ คุณอลิสน่ะ มีทุกอย่างเพียบพร้อม ฉันเชื่อว่าคงมีผู้หญิงดีๆสักคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าเอาฉันไปเป็นตัวปัญหาในชีวิตคุณเลยนะคะ วรารินเอ่ยเสียงสั่น เธอหมายความตามที่พูดจริงๆ หากอลิชายังยึดติดอยู่กับเธอแบบนี้ ก็รังแต่จะมีปัญหาตามมาเสียเปล่าๆ เธอยังจำความรู้สึกตอนที่เธอและอลิชา ถูกคนของสิงหาขับรถไล่ตามในวันก่อนได้เป็นอย่างดี อลิชาไม่ควรต้องเจอเหตุการณ์แบบนั้นอีก ดังนั้นไม่ว่าจะอย่างไร การที่เธอเดินออกมาจากชีวิตของอลิชานั้น เป็นทางที่ดีที่สุดแล้ว คนเราไม่ว่าจะเพียบพร้อมหรือมีข้อบกพร่อง ทุกคนก็ล้วนมีปัญหาค่ะ สำหรับฉันแล้ว คุณไม่เคยเป็นตัวปัญหาสำหรับฉัน ไม่ว่าจะเรื่องของสิงหา หรือเรื่องอะไรก็ตามที่คุณกำลังกังวลอยู่ตอนนี้ ถ้าใจจริงของคุณมีฉันอยู่บ้าง ก็ขอแค่คุณบอกออกมาว่าเลือกฉัน ทุกปัญหาที่เกิดขึ้น เราจะช่วยกันแก้และผ่านมันไปนะคะ อลิชาเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจัง แม้ว่าน้ำตาของหล่อนยังคงไหลอยู่ก็ตาม นั่นเป็นเพราะว่าหล่อนอยากให้วรารินเชื่อมั่นในตัวของหล่อน ฉันอยากเลือกคุณนะคะ ฉันอยากเลือกเพื่อนสนิทหัวดื้อ ที่ตอนนี้กลายมาเป็นเจ้านายของฉัน แต่ก็ยังหัวดื้อเหมือนเดิม ฉันอยากเลือกคุณจริงๆนะคะคุณอลิส แต่ฉันไม่รู้ว่ามันจะเป็นการสร้างปัญหาให้คุณหรือเปล่า ถ้าพี่สิงหาเกิดบ้า และทำอะไรขึ้นมาอีก เราจะทำยังไงคะ คุณพูดจริงๆเหรอคะ คุณเลือกฉันจริงๆใช่ไหม อลิชาถามย้ำเพื่อความแน่ใจว่าหล่อนไม่ได้หูฝาด เมื่อครู่วรารินบอกว่าอยากเลือกหล่อน อดีตเพื่อนสนิทที่หล่อนหลงรักมานานหลายปี ในวันนี้ความรู้สึกของหล่อนได้ถูกตอบรับแล้ว ค่ะ ฉันเลือกคุณค่ะคุณอลิส ที่ผ่านมาฉันมันโง่เองที่รู้ตัวช้า อันที่จริงแล้วหลังจากคืนนั้นของเรา ฉันหมายถึงคืนที่คุณสารภาพรักกับฉันเมื่อ6 ปีก่อน หลังจากนั้นฉันก็เก็บเรื่องนี้มาคิดอยู่แทบจะตลอดเวลา จนในที่สุดฉันก็รู้ตัวว่าฉันก็รู้สึกเหมือนคุณ แต่คุณก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ฉันขอโทษนะคะ ที่ทำให้คุณต้องเสียใจ ทั้งในตอนนั้น แล้วก็ตอนนี้ วรารินพูดได้เพียงแค่นั้น อลิชาก็ดึงตัวเธอเข้าไปกอดไว้แน่น หล่อนกดจูบที่เส้นผมนุ่มของวราริน และซุกหน้าเข้ากับไหล่ของเธอ รู้ไหมคะ ว่าฉันรอฟังคำนี้จากคุณมานานแค่ไหน อลิชาพูดเสียงแผ่ว หล่อนสะอื้นเบาๆ คงเพราะความรู้สึกดีใจที่เกิดขึ้นในตอนนี้ มันเอ่อล้นจนเก็บเอาไว้ไม่ไหว ฉันเองก็เสียใจกับเรื่องวันนั้นมากเหมือนกันนะคะ แม้กระทั่งตอนนี้ฉันก็เสียใจที่มัวแต่กลัว จนเกือบจะปล่อยให้คุณหลุดมือไปอีกครั้ง คุณอลิสคะ คุณช่วยให้โอกาสคนโง่อย่างฉันทีนะคะ ช่วยบอกฉันทีว่าฉันควรจะทำยังไง ถึงจะมีคุณอยู่ในชีวิตเหมือนเดิม คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ คุณแค่อยู่กับฉัน และฉันก็จะอยู่กับคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ อย่าปล่อยมือไปจากกันอีกนะคะ สิ้นคำพูดนั้น วรารินก็กอดอลิชาไว้แน่น ซึ่งอลิชาเองก็กอดวรารินเอาไว้แน่นเช่นกัน หล่อนลูบผมของเธอเบาๆ เพื่อที่จะบอกให้วรารินได้รู้ว่า อ้อมกอดของหล่อนนั้นยังเป็นของวรารินเสมอ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรรออยู่ข้างหน้า และแม้จะต้องเสียน้ำตากันอีกมากมายเท่าไหร่ แต่อ้อมกอดนี้ก็จะยังเป็นของวราริน ขอบคุณนะคะคุณอลิส เสียงสะอื้นดังขึ้นข้างหูของอลิชา วรารินกำลังร้องไห้ เธอขอบคุณอลิชาที่ยังคงรักเธอเสมอ และพร่ำขอโทษซ้ำๆ ที่เอาแต่ทำร้ายและไม่เคยมองเห็นความรักของหล่อน ซึ่งอลิชาก็ตอบรับคำพูดนั้น ด้วยการซับน้ำตาให้เธอ และกดจูบที่หน้าผากมน ไม่มีใครกล่าวโทษกันอีก มีเพียงคำขอโทษและความรู้สึกมากมายที่พรั่งพรูออกมา กว่า6 ปีที่บาดแผลไม่เคยได้รับการเยียวยา บัดนี้กำลังถูกรักษาด้วยความรักและความเข้าใจ ในตอนนั้นพวกเธอทั้งคู่ยังเด็กนัก พวกเธอไม่สามารถจัดการความรู้สึกของตัวเอง และแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ต่างคนต่างใช้ความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง ทั้งที่พวกเธอคือเพื่อนสนิท คือคนที่รู้จักตัวตนของกันและกันมากที่สุด แต่กลับเลือกที่จะปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล จนเมื่อเวลาผ่านไป และพวกเธอเติบโตขึ้น เมื่อนั้นจึงได้รู้ว่าไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นฝ่ายผิด แต่เธอผิดด้วยกันทั้งคู่ บทเรียนในครั้งนี้คอยเตือนในใจของเธอทั้งสองคนเสมอ แม้ช่วงเวลาที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง อาจมีความรู้สึกมากมายที่ทำให้พวกเธอสับสน แต่สุดท้ายสิ่งที่พวกเธอต้องการมากที่สุด ก็คือการได้อยู่เคียงข้างกัน และดูแลกันเหมือนที่เคยเป็นมาเท่านั้นเอง